สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลกันทุกวันเช่นเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังกันก่อนจะไปดูผลงานเมื่อวานในกลุ่ม VP หน่อยเมื่อวานกลุ่ม VP นะครับได้มานิดหน่อยนะครับมันได้สเต็ป2นะครับเม็กซิโกคู่นี้เจ้านะครับมันได้ฝรั่งเศสกินเต็มนะครับบวกมานิดๆหน่อยๆก็ยังคงผลงานดีต่อเนื่องนะครับในกลุ่ม VP หากใครนะครับอยากได้บอล VP แบบนี้แอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอหรือลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่งตรงให้ท่านทุกวัน เดี๋ยวมาดูวิเคราะห์บอลวันนี้กันดีกว่าวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับคู่แรกนะครับเยอรมันพบญี่ปุ่นนะครับเตะ2ทุ่มตอนนี้ราคาอยู่ที่เยอรมันต่อลูกควบ-5นะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้เยอรมันชุดนี้นะครับไม่ค่อยมีความแน่นอนสักนิดนะครับในช่วงนี้มีชนะเสมอแพ้สลับกันไปมาตลอดเดาทางยากครับส่วนทางญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่งมาสะดุดในเกมที่แล้วนะครับหลังจากโชว์การไร้พ่ายมาพักใหญ่นะครับเกมนี้คงต้องรวบรวมสมาธิกันใหม่อีกครั้งหนึ่งราคาเปิดออกมาให้เยอรมันต่อลูกควบนะครับแนะนำให้ลองญี่ปุ่นดีกว่าครับเท่าที่ดู line up ล่วงหน้าวันนี้นะครับญี่ปุ่นเนี่ยพวกเขาก็มีตัวประสบการณ์ในยุโรปกันทั้งหมดนะครับน่าจะสู้กับเยอรมันได้แบบไม่เป็นรองนะและอีกอย่างปัญหาใหญ่ของเยอรมันชุดนี้คือหน้าเป้านะครับจะยิงขาด2ประตูใส่ญี่ปุ่นที่ค่อนข้างเขี้ยวเนี่ยลำบากแน่ๆครับเพราะฉะนั้นคู่แรกไปที่รองญี่ปุ่นนะ คู่ที่2ครับสเปนพบคอสตาริกานะครับคือเตะเวลา5ทุ่มราคาตอนนี้สเปน2ลูกนะครับความน่าจะเป็นนะครับสเปนชุดนี้เป็นสายเลือดใหม่นะครับแต่ชุดนี้ก็รวมตัวกันมาพอสมควรแล้วนะครับน่าจะสุกได้ที่ละแล้วก็ยูโร 2020 นะครับพวกเขาไปไกลถึงรอบรองด้วยเรื่องประสบการณ์บนเวทีระดับสูงเนี่ยน่าจะมีเหลือเฟือแล้วนะครับส่วนคอสตาริกาเนี่ยไม่มีดาวดวงใหม่ก็จะเป็นความหวังเลยนะครับยังเป็นหน้าเดิมๆที่เคยผ่านบอลโลกมาหลายสมัยละอายุก็มากกันหมดแล้วฉะนั้นวันนี้เชื่อว่าความสดของสเปนนะครับอีกทั้งผลงานประสบการณ์ชื่อชั้นเนี่ยคุณภาพผู้เล่นเหนือกว่าเยอะนะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่2ไปที่สเปนนะครับคู่สุดท้ายเบลเยียมนะครับพบกับแคนาดานะคู่ที่เตะตี 2นะครับราคาตอนนี้เบลเยียมต่อ1ลูกนะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้แม้ว่าการอุ่นเครื่องของทั้งคู่นะครับผลงานจะสวนทางกันอย่างเหลือเชื่อนะครับแต่ถ้ามองกันดีๆเนี่ยผมกำลังเบลเยียมโหดกว่าเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวรับประกบการสูงแดนกลางที่โคตรโหดนะครับปิดท้ายตัวรุกก็โหดจัดไม่ต้องสาธยายให้มากความนะครับเชื่อว่าประเดิมเกมแรกของทัวร์นาเมนต์เนี่ยน่าจะเปิดเกมรุกเข้าใส่คู่แข่งตามสไตล์นะครับสอดคล้องแคนาดาแม้หลายสำนักเนี่ยจะมองว่าเป็นม้ามืดก็จริงนะครับแต่คุณภาพนักเตะยังห่างชั้นพอสมควรน่าจะต้านทานความเขี้ยวของเบลเยียมไม่ไหวครับวันนี้จึงไม่แปลกครับวันนี้ที่เบลเยียมเปิดมา rate สูงขนาดนี้นะพิจารณาจาก rate จากภาพรวมของทั้งคู่เนี่ยแนะนำให้อยู่ต่อครับสบายใจสุดนะคู่ที่3ไปที่เบลเยียมครับ จบไปแล้วนะครับ3คู่เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังอีกทีหนึ่งคู่แรกนะครับลองที่ญี่ปุ่นนะคู่ที่2ไปที่สเปนนะครับคู่สุดท้ายไปที่เบลเยียมครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีทุกๆวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ